ซีดานหรูแรง Sport ต้องยกให้คันนี้นะคะ มาพร้อมกับความประหยัดมากมายเลย คันที่กิฟจะนำเสนอวันนี้นั่นก็คือ BMW สามสองศูนย์D มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเป็นรถปี สองพันสิบหก ชื่อรุ่นของเขา Luxury ค่ะ
ก็คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าสวยหรู Sport เฉียบคมมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นแบบ minor change แล้วนะคะ อย่างไฟด้านหน้าของเขาเป็นแบบ Projector by Xenon แบบ แอล อี ดี ที่มาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ในส่วนกระจังด้านหน้าก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงินเป็นแบบไตคู่ตามสไตล์ BMW เลยค่ะ
ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ในใต้ฝากระโปรงของเขาก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะคะ สองพัน ซีซี สี่สูบ สิบหก วาล์วให้กำลังสูงสุด ร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าในเรื่องของความแรงบอกเลยว่า ไม่มีใครแซงได้อย่างแน่นอน สติกเกอร์มอกต่างๆ ยังอยู่ครบนะคะ
ด้านข้างนะคะ ในส่วนล้อของเขาเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด มาพร้อมกับแม็ก multi-spoke สี่หนึ่งสี่ ถัดกันมาตรงนี้นะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวที่ตัดกับขอบประตูเป็นโครเมียมสีเงิน ซึ่งจะทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และเขาก็ยังมาด้วยสีขาวที่เป็นสีที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมดด้วยค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านหลังนะคะ ดีไซน์ของเขาก็จะมีความโค้งมน มีเหลี่ยมมีสันนิดๆ ซึ่งจะทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากๆนะคะ ซึ่งตอบรับกับไฟท้ายของเขาที่ลากยาวมาจากด้านหลังมาถึงตรงนี้เลยดูสวยงามมากๆเลย และด้านล่างมี parking sensor มาให้ทั้งหมด สี่ จุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้น ในส่วนท่อไอเสียของเขาก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน ก็จะทำให้ตัวรถดู Sport มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ในส่วนของฝาท้ายของเขาสามารถเปิด control จากรีโมทตรงนี้ได้เลยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรามากยิ่งขึ้น โอ้โห เห็นไหมคะว่าโช้คของเขายังใช้งานได้ดีแล้วก็ปกติมากๆเลย ด้านหลังสามารถวางกระเป๋าใบใหญ่ๆถุงก๊อฟได้สบายๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อุปกรณ์ฉุกเฉินของเขาก็ยังอยู่ครบนะ นี่เลย นั่นหมายถึงความใส่ใจของเจ้าของเดิมเพราะปกติทั่วไปแล้วรถมือสอง อุปกรณ์พวกนี้จะไม่ค่อยเห็นแล้วนะถือว่าเจ้าของคนนี้ดูแลรักษาเป็นอย่างดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมบอดี้ภายในกันนะคะ ว่าภายในของเขาจะสวยและน่าใช้งานแค่ไหนเชิญค่ะ
ภายในด้านหน้าหรูหรามากๆเลยนะคะ โดยดีไซน์ทั้งคันของเขามาด้วยสี two-tone สีดำน้ำตาลนั่นเอง อย่างในส่วนเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลย และในส่วนฝั่งคนขับก็ยัง memory ได้ถึงสองระดับเลย และรอบคันของเขานะคะก็จะตกแต่งด้วย soft touch นะคะ เป็นสีน้ำตาลสลับกับลายไม้หรูๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตรงในส่วนของแผงประตู คอนโซลกลาง รวมไปถึงคอนโซลด้านหน้าด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางก็จะมีหน้าจอลอยมาให้ที่เราสามารถเข้ามาเล่นมัลติมีเดียต่างๆ เรดิโอนะคะ แล้วก็เข้ามา setting ค่ารถต่างๆได้จาก control ผ่านปุ่ม iDrive ตรงนี้ได้เลย หรือจะเข้าเมนูทางลัดก็ทำได้เช่นกันโดยกดปุ่มจากตรงนี้ค่ะ คอนโซลกลางนี้เลย option ต่างๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด Speed Steptronic นั่นเอง และคันนี้ก็ยังมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกทั้งหมด สาม โหมด ถ้าเราต้องการความประหยัดเราก็เลือก Eco Pro เลย แล้วก็ถ้าอยากขับสบายๆ นุ่มๆ ก็เลือกที่ Comfort นั่นเองนะคะ หรือจะเพิ่มความเร้าใจขับสนุกก็เลือกที่โหมด Sport ได้เลยค่ะแล้วก็มาดูในส่วนของด้านหน้าคนขับกันบ้างนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มหนัง สาม ก้านที่สามารถเพิ่มเสียง ลดเสียงได้ รับสายวางสายได้ ปรับโหมดต่างๆ ได้จากพวงมาลัยนี้เลย นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมี item ซ่อนอยู่อีก ไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของต่างๆนะคะ ตรงคอนโซลกลางนี่เปิดออกมาเป็นที่วางแก้วน้ำได้ถึง สองตำแหน่ง ด้านในเปิดออกมาก็ยังสามารถเป็นช่องเป็นช่องเล็กๆนะคะ สามารถใส่สิ่งของเล็กๆน้อยๆได้ และคอนโซลด้านหน้านี่เลย เปิดออกมาเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่นะคะ หรือจะเก็บเอกสารก็ได้นะคะ และคอนโซลกลางตรงนี้เปิดออกมา ก็เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่เช่นกัน แล้วก็ยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ถึง หนึ่งตำแหน่ง โดยรวมๆด้านหน้านะคะ ต้องบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบมากๆ ด้านหลังจะสวยงามแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ ด้านหลังเขาก็ให้ความหรูหราไม่แพ้ด้านหน้าเลยทีเดียวนะคะ อย่างในส่วนเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนุ่มๆ ที่สามารถนั่งได้ถึง สาม ตำแหน่งเลยทีเดียว แต่ถ้านั่งไม่เต็มจำนวนตรงกลางก็สามารถดึงออกมาได้อีกเป็นที่เท้าแขนขนาดใหญ่ แล้วก็ตรงนี้เปิดออกมาเป็นช่องวางแก้วน้ำได้ถึง สอง ตำแหน่งเลย และคันนี้ก็มี ไอโซฟิก ที่ยึดเบาะสำหรับเด็กมาให้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยนั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย เพราะว่าเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย โดยรวมๆแล้วนะคะ คันนี้น่าใช้มากๆค่ะ BMW สามสองศูนย์ ดี คันนี้ยังมีระบบควบคุมการทรงตัวขณะขับขี่ หรือระบบ ดี เอส ซี ใน บี เอ็ม ดับเบิลยู เป็นตัวช่วยในยามถนนลื่น หน้าฝนไม่ว่ารถจะพร้อมแค่ไหนความลื่นของถนนก็สามารถสร้างความลำบากให้กับคนขับได้เสมอ แต่ด้วยระบบ ดี เอส ซี จะคอยช่วยให้การขับขี่ง่ายยิ่งขึ้น ด้วยการจับอาการของรถว่าจะเกิดอาการ Oversteer หรือ Understeer โดยระบบจะสั่งการส่งกำลังหรือเบรกไปยังล้อที่มีอาการลื่น เพื่อรักษาเสถียรภาพของรถให้มั่นคงตลอดเวลานั่นเองค่ะ ขับสนุกเร้าใจเฉียบคมทุกรายละเอียด
ต้องยกให้เขาคันนี้เลยค่ะ BMW สามสองศูนย์ ดี คันนี้พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วนะคะ ซื้อรถมือสองต้องซื้อสภาพแบบนี้เท่านั้น และที่สำคัญต้องซื้อกับโชว์รูมที่ได้รับมาตรฐานอย่าง Open Road สำหรับวันนี้เราสองคน แล้วก็ BMW สามสองศูนย์ ดี ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ